สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านหนองบัวใหญ่นะคะวันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะคะสวัสดีค่ะทั้งสามคนค่ะพี่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ กิมครับ
ค่ะมาจากขายโขนได้กันค่ะสามนุ่ม
ลูกบ้านครับ
ลูกบานบานนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรอะคะ
ข้าวตะวันรุจาลำนาไรตาเล็กครับ
ค่ะโคข้าวสับอนุชาลำนาไร่หรือเจ้าตาเล็กนะคะน้องเขาอายุกี่ปีล่ะคะตัวนี้
ออกปีว่าครับ
หกปีกว่าๆนะคะเขาเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหมน้อง
นายรุ่งเดชครับ
ลูกของนรงเดชนะคะวัวดีวัวดังกันนะคะตัวนี้นะชนมากี่ครั้งนะน้อง
ตามครับ
สามไฟต์ล่าสุดชนะจากสนามไหนคะนี่
นครตรังครับ
ชนะที่นครตรังมากี่นาทีคะตอนนั้น
ชั่วโมงว่าครับ
ชั่วโมงกว่าเลยถือว่าทนใช้ได้เลยนะคะตัวนี้นะวิชาทางชนของเขาประเภทไหนคะน้อง
เพื่อนๆครับ
ชนผืนๆสไตล์คลาสสิกนะคะวัวทุกขูกินหญ้ากินน้ำได้ดีไหมคะน้อง
กินดีครับ
กินดีไม่เหลือกยาไม่ทำหนุ่ยเลยนะเดินวัวกันวันกิโลได้นี่
ตามที่โลครับ
สามสี่โลอ่าพอให้ได้ออกกำลังนะคะรอบนี้พาน้องเข้ามายุของได้กี่วันล่ะคะ
ที่โล ที่ว่าอะไรครับ
สิบกว่าวันความเป็นอยู่โดยรวมของทีนี้เป็นยังไงบ้างน้อง
สะดวกสบายดีครับ
สะดวกสบายนะคะทีนี้นะ รอบที่จะถึงนี้พกพาความมั่นใจมันกี่เปอร์เซ็นต์กันแล้วคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์กันแล้วนะและน้องวัวค่ะสดพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาของน้อง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
วัวก็เต็มร้อยเหมือนกันนะคะถ้าเขาเรียชนพรุ่งนี้พร้อมชนกันไหมคะนี้
พร้อมครับ ยังไม่ได้เข้าที่แต่ว่า
พร้อมเลยมาเรีย มาเรียมาสกิดกันได้แต่ยังไม่ใส่เข้าทีนะค่ะ ให้น้องฟ้าถึง เอฟ ซี หรือผู้ติดตามกันได้เลยค่ะ
กับกวางตึงเอฟซีข้าวตำรวจจ้าลำนาไรตาเล็กครับวันที่ยี่สิบแปดโกร่องมาช่วยเชียร์กันเยอะๆนะครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะที่ท่านเห็นอยู่บนหน้าจอคือโคข้าวสับอนุชาลำนาไร่หรือว่าตาเหล็กนะคะพบกับโคลังซาดงามบุญบารมีหรือไอ้ทองเรื่องนะคะ
ครับ
คู่นี้ทำการชนเป็นคู่ที่สองของรายการที่สนามชนโคบ้านหนองบัวใหญ่ในวันที่ยี่สิบแปดสิงหานะคะชิงเงินรางวัลกันที่ สามแสนสองหมื่นบาทนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาไปรับขายกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ ครับผม